ตอนนี้บ้านที่หนูอยู่ เป็นบ้านที่เราสร้างกันเองค่ะ คือมีหนูพ่อแม่ช่วยกันสร้างค่ะ
ลำบากที่สุดในชีวิตเคยเคยเป็นยังไงฮะ
ไม่มีอะไรกินแล้วก็ไม่มีเงินจะไปโรงเรียนค่ะ ก็วันนั้นก็ไม่ไม่ได้ไปโรงเรียนก็ก็ไม่ได้กินข้าวค่ะ
ทั้งครอบครัวเลยเหรอฮะ
ค่ะ
ตอนที่ฝนตะลมมาแรงๆแกก็นอนกอดหนูไว้แม่แม่ไม่ต้องไปไหนหรอกแม่หนูกลัวฟ้าปางจะกอดแม่ไว้นี่แหละฝนก็สาดหน้าสาดหลังสาดเข้ามาเขาก็นอนกอดแม่ผ้าห่มคลุมกันไว้สองคนแม่ลูก
รายได้ของที่บ้านก็มาจากเบี้ยคนพิการของแม่หนึ่งพันแล้วก็ถอนผักแล้วก็มาเผาถ่านค่ะ โตขึ้นอยากเป็นเกษตรกรเพราะว่าจะได้หาเงินทำแบบเก็บเงินเยอะๆก็จะได้ดูแลแม่ค่ะ และแบบไม่อยากเห็นแม่เหนื่อยไม่อยากเห็นแม่ลำบากค่ะ
รายได้ที่บ้านในแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ยฮะได้เดือนละเท่าไหร่ครับ
สามถึงสี่พันค่ะ มีเบี้ยคนพิการหนึ่งพันแล้วก็มีทำถ่าน แล้วก็ทำผักค่ะ
ประมาณ สามสี่พัน ทั้งเดือนเหรอลูก
ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วหนูได้เงินไปโรงเรียนวันเท่าไหร่ลูก
สามสิบสี่สิบค่ะ ได้ไม่ค่อยเท่ากันค่ะ เพราะว่าบางทีแม่ก็อาจจะไม่ได้ไปทำงาน วันไหนที่แม่ไม่มีก็ไม่ได้ไปค่ะ บางวันก็คือต้องอยู่เลี้ยงน้า แล้วก็คือต้องไปช่วยแม่ทำงานค่ะ เพราะว่ามันไม่มีเงินจริงๆค่ะ ก็เลยต้องหยุดค่ะ
แล้วค่าอุปกรณ์การเรียนกับค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยมาจากไหนครับ
ค่าอุปกรณ์การเรียนคือฟรี ค่าเทอมก็จะมีทุน อี ดี เอฟ ค่ะ
ทุน
ช่วย
ทุนอะไรนะฮะ
ทุน อี ดี เอฟ ค่ะ
มันคือทุนยังไงอะลูก
คือเป็นทุนที่อันนั้นค่ะ ครูให้เขียนเรียงความแล้วเขาก็อ่านแล้วเขาก็ให้ค่ะ
เขาก็เลือกเราให้ทุนเรา
ค่ะ
ให้ให้เป็นเทอมเหรอลูกหรือว่ายังไงคะ
เป็นเทอมค่ะ
เทอมละเท่าไหร่คะ
เทอมละพันห้าค่ะ
อืม
แล้วแล้วไอ้ทุนที่เราได้เนี่ยเราจะได้ไปถึงเมื่อไหร่คะ
ไปถึงมสามค่ะ
อยากจริงๆแล้วใจเราตั้งใจอยากเรียนให้สูงสุดถึงขั้นไหนลูก
ถึงม หกค่ะ
ท่านผู้การครับเราจำลองสิ่งที่มะปรางช่วยแม่ครับมะปรางลูกเวลาเราเผาถ่านเนี่ยชิ้นที่ได้มันจะมีขนาดเป็นยังไงอะลูก
บางชิ้นก็ใหญ่ บางชิ้นก็เล็กค่ะ
ทีเนี้ยเวลาจะไปขายที่ตามร้านหมูกระทะครับไม่ขายชิ้นใหญ่ไม่ได้ชิ้นอย่างเงี้ย คือมันเอาเข้าเตาไม่ได้เราก็
อืม
ใช่
ต้องต้องทุบให้เล็ก และนี่คือโจทย์ที่เราท้าทายมะปรางนะลูกให้เราทุบถ่านให้เล็กมากพอที่จะใส่ลงไปใน
ค่ะ
ทรงกระบอกนี้
ค่ะ
ต้องเล็กมากพอนะครับถ้าใหญ่กว่านี้เข้าไม่ได้และต้องตวงให้ได้น้ำหนัก
ค่ะ
น้ำหนักที่ได้เนี่ยจะต้องส่งผลให้ลูกโป่งแตก
ก็คือเดี๋ยวมันจะทำลงไปเงี้ยเหรอครับ
นี่คือตาชั่งจำลอง
อ๋อ
ถ้าน้ำหนักมากพอเนี่ยเขาจะกดให้ลูกโป่งแตกเราท้าทายมะปรางทำสิ่งนี้สามสิบวินาที
โอ้
ประจำที่ลูก ไปครับ
โอเค
ต่อเลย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 ดีดี
อ่า ทุบก่อนทุบก่อนโอเค
เออดีดีเอาอีกเออ
ระวังมือระวังมือ ระวังมือเออ
เออใส่ได้เลยลูกไปกรอบเลย
เอาละครับเติมนะครับ
กรอบเลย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 
โอเค โอเค
เออ เออ
โอเค
เออไปใส่เลย
อ่าเอาใส่ไปใส่ไปใส่ไปโอเค
เออใส่เลยลูก
ส่งเลยลูก
ใส่ไปใส่ไปใส่ไป
เออเออ
ใส่ไปใส่ไป
โอ้
โอ้ยจังหวะโดนพอดี
โอ้โห
คือจังหวะทิ้งพอดีครับมันมีแรงส่งครับ ภารกิจนี้ผ่าน
เย้ โอ้โห
มะปรางเก่งมากลูก ครับเดี๋ยวโจทย์ต่อไปจะทายเกี่ยวกับเรื่องของผักที่น้องรับจ้างเก็บครับแต่ก่อนอื่นขอปิดตาก่อนท่านผู้การครับนี่คือนวัตกรรมใหม่ของเราครับทีมงานครับพี่ซุปขออุปกรณ์ครับ
อืม
ส่วนที่พี่ๆทีมงานนำมาวางข้างหน้ามะปรางจะเป็นรางนะลูกให้วัตถุบางอย่างเดินทางผ่านจมูกหนูแล้วหนูต้องคอยสูดดมว่านี่คือผักอะไรทีมงานครับขอนวัตกรรมของเราครับมาครับส่งให้กรรมการเลยครับ
ท่านผู้ชมครับ กรรมการแต่ละท่านต่างก็เลือกผักกันคนละหนึ่งชนิด เพื่อเอามาทาทาถูถูที่ตัวรถของเล่น ซึ่งการที่จะดมกลิ่นที่ได้จากรถที่วิ่งผ่านเพียงเสี้ยววินาที ถือว่าเป็นสิ่งที่ยากสุดๆ เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยน้องมะปรางกันครับ ว่าเธอจะตอบได้ถูกต้องทั้งหมดหรือไม่
พร้อมนะครับ ทีมงานครับเก็บเลยครับเก็บกวาดด้วยนะครับอย่าให้เห็นเศษเดี๋ยวเราใช้น้องเปิดตาแล้วครับ หนูจะต้องใช้ ประสาทสัมผัสส่วนจมูกนะลูก สูดดมกลิ่น ว่า คันแรกนี้คือผักอะไรของครูเงาะนะครับ เตรียมตัวนะลูก คันแรกนี้คือผักชนิดใดลูก
ดมปึ๊บ
คิดถึงอะไรลูก
ต้นหอมแดงค่ะ
อ๋อ
หอมแดง
ต้องถาม คนที่เอาผักมาถูรถอะลูกครูครับน้องตอบหอมแดง
หอมแดงมากค่ะ หอมแดงธรรมดาไม่ได้ค่ะต้องหอมแดงมาก งงดูทำหน้างงครูขอโทษแล้วกันถูกค่ะลูก
ถูกต้องครับ คันของพี่โก้นี่คือผักอะไรลูก เตรียมตัวนะ ไปแล้วครับ
ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยค่ะ
ร้อยเลยเหรอ
ค่ะ
พี่โก้ของพี่โก้เนี่ยเราว่ายากสุดแต่น้องตอบถั่วฝักยาวพี่บอกน้องหน่อยว่าคำตอบนี้เป็นอย่างไรครับ
ถูกครับ
นี่คือผักของพี่หอยนะลูก พร้อม ไปแล้วครับ นี่รถเคลื่อนตัวช้านิดนึงครับจับจับกลิ่นได้ไหมลูก
ชีค่ะ
อะไรนะ
ผักชีค่ะ
ผักชีผักชีพี่หอยครับ
เป็นคำตอบที่
พี่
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 พี่ พี่
ที่ไหน
นี่แหละ ถูกต้อง
เย้
เออ ก็อย่างนี้
เก่งมากมะปรางลูก มะปรางลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของมะปรางให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในมะปรางมากนะลูกแล้วก็ท่านอยากส่งกำลังใจถึงมะปรางทางผู้ใหญ่ King Power ขอมอบทุนสำรองให้กับครอบครัวน้องมะปราง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจาก King Power ครับ และท่านทราบว่าน้องมะปรางบางวันไม่มีเงินไปโรงเรียนแล้วพอไม่มีเงินไปโรงเรียนเนี่ยน้องก็ไม่ได้ไปเรียนนะครับหนูได้อยู่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบบาทใช่ไหมลูก ท่านให้เป็นทุนสำรองไว้เผื่อๆเป็นค่าขนมไปโรงเรียนนะลูกวันละสามสิบบาทให้เผื่อๆไว้ ห้าร้อยวัน ก็รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power สามหมื่น บาทจาก King Power ครับ มะปรางลูกวันนี้เราสามารถทำความฝันได้สำเร็จหนูรู้สึกยังไงกับตัวเองลูก
รู้สึกดีใจค่ะ
หนูอยากบอกความดีใจตรงนี้กับใครที่สุดหนูอยากจะพูดกับใครลูก
แม่ค่ะ
แม่นะลูกมะปรางหนูอยากจะบอกอะไรกับแม่สื่อสารผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
แม่หนูทำได้แล้วเด้อ หนูไอจะนำเงินไปให้ หนูรักแม่เด้อ รักแม่มากจ้ะ
แม่ก็รักปางนะปาง
ท่านผู้การครับ เวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมาก ขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการ เราก็ออกทางออนไลน์ครับ ทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับ เพราะจะได้มีเรื่องราวแปลก ๆ ได้ชมกันนะครับ แวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ในคลิปถัดไปครับ